คุณเคยสงสัยไหมว่าทำไมถนนสายแรกของกรุงเทพถึงได้ชื่อว่าเจริญกรุง เมื่อปีพุทธศักราช 2404 ในรัชสมัยรัชกาลที่ 4 ชาวตะวันตกเสนอให้สร้างถนนที่สามารถใช้รถม้าสัญจรได้ พระองค์จึงโปรดเกล้าให้สร้างถนนสายแรกขึ้น เพื่อพัฒนาบ้านเมืองให้ทัดเทียมนานาประเทศ ชื่อเจริญกรุงมีความหมายว่าทำให้เมืองเจริญ ถนนสายนี้เป็นสัญลักษณ์แห่งการพัฒนาและความเจริญก้าวหน้าของกรุงรัตนโกสินทร์ยุคใหม่ จากเส้นทางเล็กๆ ยาวเพียง 8 กิโลเมตร เชื่อมจากวัดเกาะสู่บางคอแหลม กลายเป็นย่านการค้าสำคัญ ปัจจุบันเจริญกรุงเป็นถนนประวัติศาสตร์ที่ผสมผสานความเก่าแก่และความทันสมัยได้อย่างลงตัว ทุกครั้งที่คุณเดินผ่านถนนเจริญกรุง จำไว้ว่าคุณกำลังเดินบนประวัติศาสตร์แห่งการพัฒนาเมืองไทย อยากรู้ที่มาของชื่อถนนสายอื่นในกรุงเทพบ้างไหม คอมเมนต์ชื่อถนนที่คุณสนใจไว้ด้านล่างได้เลย ถ้าคุณชอบความรู้แบบนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ